เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนทุกๆคนครับสวนทุเรียนอุราเชียงรายยินดีต้อนรับครับ จากคลิปที่เราพูดคุยกันเมื่อวานในเรื่องของการปลูกทุเรียนในช่วงนี้ยังสามารถปลูกได้ไหมนะครับ ก็ เรามาต่อกันสำหรับคำถามที่ มีพี่ถามมานะครับว่า เราเตรียมตัวยังไง ก่อนที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับสำหรับมือใหม่ ก็ที่จริงผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะครับทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วว่าเราจะเตรียมตัวยังไงในเรื่องของการที่จะ ปลูกทุเรียนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า TikTok ค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงเนาะคือคลิปเก่าๆเนี่ยถ้าไม่ขึ้นฟีดจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยดันคลิปเก่าให้ขึ้นมานะครับ แต่ไม่เป็นไรก็พูดไป ท่านไหนที่เคยได้ข้อมูลแล้วก็ รับฟังไว้นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ สำหรับมือใหม่ที่เราจะปลูกทุเรียนกันนะครับว่า สิ่งสำคัญหลักๆนะครับ ผมแบ่งออกเป็น 4 เรื่องใหญ่ๆนะครับ4เรื่องใหญ่ ๆ ในการที่จะเตรียมตัวในการปลูกทุเรียนนะครับ อย่างแรกนั่นก็คือในเรื่องของการเตรียมตัวของพี่ๆเพื่อนๆก่อน คือการศึกษาหาข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ สภาพอากาศ ลักษณะการเจริญเติบโตนะครับ แล้ววิธีการดูแลเบื้องต้นก่อน คือพี่ๆเพื่อนๆจะต้อง เข้าใจก่อนว่าต้นทุเรียนเนี่ยเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับเขาปลูกยังไงเขาดูแลยังไงนะครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ ก็ จะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจได้ว่า จะไหวหรือเปล่านะครับ จะไหวไหมในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับ อย่างที่สองนะครับ พี่ๆเพื่อนๆจะต้องมีแหล่งน้ำ ที่เพียงพอตลอด ทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีเนาะ เราจะบอกว่าขนาดไหนถึงจะเพียงพอนะครับ ขนาดไหนถึงจะเพียงพอ เอาเป็นว่า ลดน้ำวันละ 2,000 ลิตรนะครับ 2,000 ลิตรถึง 5,000 ลิตร ได้นะครับลดน้ำ 2,000 ลิตรถึง 5,000 ลิตรได้ เนาะเพราะว่าถ้าช่วงฤดูฝนเนี่ยมันอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ เรื่องของน้ำเพราะว่าฝนช่วยใช่ไหมครับ แต่ถ้าในช่วงของฤดูหนาวฤดูแล้งเนี่ยน้ำ กับต้นทุเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดขาดไม่ได้เนาะ ก็อันนี้เป็นระยะยาวนะครับ แต่ถามว่าณปัจจุบัน ถ้ามีน้ำรดทุเรียนก็สามารถที่จะปลูกได้ แต่ในอนาคตพี่ๆเพื่อนๆจะต้องมีน้ำที่เพียงพอต่อการรดทุเรียนนะครับ เรื่องที่3นะครับ ของมือใหม่ในการปลูกต้นทุเรียนนั่นก็คือเรื่องของเวลานะครับ คนปลูกทุเรียนจะต้องมีเวลานะครับ ถึงแม้ว่าเราจะจ้างคนดูแล เราก็ต้องมีเวลาในการที่จะเข้ามาดูนะครับ เข้ามา เขาเรียกว่า ตรวจนะครับ หรือเข้ามา เยี่ยมสวนของตัวเองบ้าง ไม่ใช่แบบ ปลูกไปแล้วปล่อยให้คนอื่นเลี้ยง แล้วก็ดูแลผ่านมือถือผ่านอะไรเงี้ยนี่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการปลูกทุเรียนเนี่ย ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ อาศัยระยะเวลาในการเจริญเติบโตไม่พออาศัยระยะเวลาในการที่เราจะต้องเข้ามา ดูแลเข้ามา คอยที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะมาสังเกตอะไรเงี้ยว่ามีอาการอะไรเป็นยังไงแก้ไขยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของการทำทุเรียนก็คือเวลานะครับ ถึงแม้ว่าปีหนึ่งนะครับจะออกผลผลิตแค่ครั้งเดียว แต่การเตรียมตัวทั้งปีครับ ทั้งปีไม่ได้เว้นว่างเลยนะครับ ไม่ได้เว้นว่างเลยในเรื่องของ การทำทุเรียนนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะในเรื่องของ สิ่งสำคัญของมือใหม่ในการทำทุเรียนนั่นก็คือ คุณจะต้อง ยอมรับได้ในเรื่องของ ผลผลิต นะครับ ผลผลิตต้องยอมรับได้ มือใหม่จะต้องยอมรับได้ในเรื่องของผลผลิต นะครับ คือบางทีเนี่ยการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะ เรื่องยอมรับได้ในเรื่องของผลผลิตมันก็คือว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าที่เราต้องการนะครับ อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ เราเรียนรู้กับคนอื่นเข้ามานะครับ มันเลยจำเป็นจะต้องแบบ ต้องศึกษาให้มากนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ก็แถมอีกเรื่องหนึ่งสำหรับ คนที่อยากจะปลูกทุเรียนนั่นก็คือเรื่องปุ๋ยและยานะครับ เรื่องปุ๋ยและยาเนี่ยนะครับ มันบ่งบอกถึงกำลังทรัพย์ของเราด้วยนะครับพี่เพื่อนๆเนาะกำลังทรัพย์การทำทุเรียนเนี่ย กำลังทรัพย์ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ปลูกจนถึงได้ผลผลิตเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่า เติมอย่างเดียวนะครับ เติมให้กับต้นทุเรียนอย่างเดียวไม่ได้คืนนะครับ กว่าจะได้คืนนั่นก็คือต้องรอ จนกว่าจะได้ผลผลิต แล้วก็เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกคือ ผลผลิตที่ได้อย่าเพิ่งคาดหวังในช่วงระยะเวลาแรก ของต้นทุเรียนสาวนะครับ มันค่อนข้างที่จะอาจจะ ไม่ได้ดั่งใจเนาะก็อยากจะแนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เน้นย้ำหลักๆสำคัญนะครับ เรื่องที่1คือพี่ๆเพื่อนๆจะต้องศึกษาทำความเข้าใจนะครับ เรื่องที่2พี่ๆเพื่อนๆจะต้อง มีในเรื่องของ ทรัพย์นะครับ และเรื่องที่3ก็ในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับสำคัญที่สุดเนาะส่วนปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่เป็นปัจจัยรองปัจจัยในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราศึกษามาดีแล้วมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ แนะนำแบบนี้ แต่บอกได้เลยว่าการทำทุเรียนไม่ยากครับ ถ้าผ่าน 1 ปี คือผ่านรอบการดูแล 1 ปีไปแล้ว เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับต้นทุเรียนของเราบ้าง เราก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขและก็เขาเรียกว่าเข้าใจในเรื่องของต้นทุเรียนอย่างมากครับ เกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขครับ